จะเป็น จะมุ่งไป เป็นอะไร ดีๆสักอย่าง คงจะมีหนทาง ก็ฝันกันไป อยากจะเป็น คนสำคัญ คงสักวัน จะก้าวไกล ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการศึก 12 ราศีค่ะ ศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
นั่น และตอนนี้พร้อมแล้ว
ผู้ร่วมศึกของเราอยู่กับเราทั้ง 12 ราศี 12 ท่าน ขอต้อนรับทั้งเดอะสตาร์และคอมเมนต์ปากกล้าค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ
การที่จะทำให้เดอะสตาร์มีแฟนคลับแบบนี้ มีคนชื่นชมเป็นคอนเสิร์ตเดอะสตาร์วอ
เอ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
ร์ คิดดูดิ
ดูแค่ยิ่งใหญ่ก็พอ
มันอาศัยพลังขนาดไหนต้องใส่ความสามารถความพยายามขนาดไหนใช่ไหมน้องๆ
ใช่
ยากไหมกว่าจะมาเป็นเดอะสตาร์
ยากครับ
ลิเกยังไม่พูดถึงยังครับ อันนี้ล่าสุดเลยล่าสุดสิงโตเป็นไงกว่าจะได้มัน
สิงโตค่ะสิงโต
ก็คือเราก็ต้องอดทนครับ แล้วก็ต้องตั้งใจทำตั้งใจเดินตามความฝันของเรา แล้วก็ทำให้ดีที่สุด
นี่เห็นไหมสนนะสนสน
สนละคะ
อันนี้รุ่นไหนรุ่น
รุ่นแรกนะว่านพิมพ์นิยมครับ
อันนี้
ไม่ใช่พระแหม
รุ่นหนึ่ง
ยากไหม
ยากครับแล้วสิ่งที่ยากที่สุดคือการเอาชนะตัวเอง ครับที่จะเมื่อเราชนะตัวเองเราจะมีสมาธิแล้วก็สามารถเอาชนะใจพี่ม้าได้
เฮ้ยมันกล้าพูดคำนี้นะ
ถ้างั้นเราจะไม่ยุ่งกันแล้วค่ะเราจะมาเข้าที่เปิดศึกข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าไหมฮะอาจารย์
ครับเปิดศึกข้อที่ หนึ่งราศีใดในช่วงนี้จะได้ลาภแบบสายฟ้าฟาด
กันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจ
ไปเริ่มที่น้องดิวตอบว่าราศี กรกฎค่ะ น้าโน้ตนี่แหละใกล้ๆเลย
ครับผม
เพราะว่ากำลังทำหนังอยู่พอดี
ขนาดอีส้มภาคแรกก็ยังโกยเงินกันไปได้
น้องคนนี้มันเป็นคนที่มีอนาคตนะ
ทำตังแน่ได้ลาภมาแบบสายฟ้าฟาด
ราศี ค่ะ
เพราะว่าที่บอกว่าจะได้ลาภผมมองว่าคุณม้าเนี่ยเขาทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เขาสะสมบารมีมาใครก็อยากจะเรียกใช้งานเขาอนาคตอีก 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยคุณม้าเนี่ยอาจจะได้จ็อบก้อนใหญ่ จากการทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับความสามารถเขา
เป็นไปได้นะ
คนอื่นช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานจะไปงานคุณม้านี่มีงานทุกวันครับ
ตลอด
ช่วงนี้คนอื่นงานน้อยคุณม้างานเยอะ
ตัดลูกนิมิตยังไปเลยอ่ะ ขอบคุณพี่โน้ต
ล่าสุดไปงานยกช่อฟ้าด้วยนะครับคุณม้าออน
ใช่ใช่ อันนั้นก็เป็นเจ้าภาพ มาค่ะพี่เหมียวตอบว่าราศี พี่โน้ตค่ะราศีกรกฎด้วย
ค่ะพี่โน้ตเพราะว่า
คิดว่าอย่างนั้น
ค่ะสายฟ้าฟาดแปลว่าจะถูกฟ้าผ่า
มาแบบไม่ได้ตั้งตัวไงเปรี้ยงมาเลยไง
ต้องได้
นี้
6-7 เดือนหนังเขาเข้าหนังไม่ได้ตังค์ก็ไม่ได้ทำแล้วล่ะต้องได้
เพราะฉะนั้นเรา
เรารู้เขาก็หนุนส่ง
ลุ้นกันเดือนสิงหาใช่ไหมคะพี่โน้ตค่ะ
วันที่12 สิงหา
ชัวร์
สิงหาค่ะมาดามตอบว่ารา
ศี
ตุลค่ะ
เอาหน้าเอาหน้า
เอาหน้า
พยายาม
จะต่ออะไร
ไปแล้วนะ
ไปต่อไปต่อ
ไม่รู้จริงๆอ่ะ
ผมยัง
พี่ม้าจะให้อะไรกับสังคมเลยเนี่ยครับ
ได้มาเยอะแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
พอค่ะพอตอบว่าราศีกรกฎค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะดูจากสถิติตามๆกันมา
อาทิตย์ก่อนก็เพิ่งได้ทองไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หนังก็กำลังจะเข้าฉายแล้วก็ที่ผ่านมาภาคก่อนๆก็ทำเงินแล้วดูราศีพี่โน้ตแบบว่าเปล่งปลั่งมาก
ขอบคุณค่ะ
มีแววนะมีแววป๋ามีแวว
ว่าไงคะน้องสีคะ
น้องสีตอบว่า
ราศีตุลค่ะ
น้องสนน่ารักเขาน่าเอ็นดูคืออยากให้น้องสนมีลาบฟ้าผ่าไงคืออยากให้น้องสนเขา
เดินไปนะมะพร้าวนี้ฟ้าผ่าปี
วันกินมึงป่ามาเลยเนี่ย
นี่ถ้าเดินอยู่หน้ารามมันนึกว่ากระเทยทำคางมา
ไปแล้วขอบคุณค่ะ
มาถึงท่านนี้ตอบว่าราศี
ผมอยากได้พลังมวลชนมาก ขอลองดู เอาละเอาละตอนนี้รัฐบาลยอมรับข้อเรียกร้องของเราแล้ว เราไม่ได้กลับบ้านอย่างสงบไม่ได้ไปเรียกร้อง
นี่มาไม่ได้มาทวงนะมะนาว
อย่างที่บอกผมอยากจะทดสอบพลังมวลชนและผู้ชายคนนี้นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ลบหลู่ไม่ได้ครับ
ราศี